ปลาหมูหางแดงหรือปลาหมูมัน เป็นปลาหมูที่มีลำตัวแบนข้างเล็กน้อย และค่อนข้างป้อมมากกว่าปลาหมูชนิดอื่น ลำตัวเป็นสีเทาอมเขียว หลังสีเข้ม ด้านท้องสีอ่อนหรือขาว บริเวณโคนหางมีจุดสีดำ จะงอยปากค่อนข้างยาว มีหนวดสองคู่ที่ปลายจะงอยปาก และอีกหนึ่งคู่ที่มุมปาก หัวมีหนามแหลม ปลายแยกเป็นสองแฉก หางมีสีเหลืองจนถึงสีส้มหรือสีแดง ปลาหมูมันมีถิ่นอาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำแม่กลอง ลุ่มน้ำเจ้าพระยา และลุ่มน้ำโขง และในปัจจุบัน ยังนิยมเลี้ยงปลาหมูมัน เป็นปลาสวยงามอีกด้วยนะครับ